คน สาม ประเภทนะครับที่จะทำให้คุณเป็นนายหน้า TikTok แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับคนประเภทแรกเลยก็คือขี้เกียจนั่นเองครับหลายคนอยากเป็นนายหน้า TikTok นะครับแต่พอบอกว่าต้องทำคลิปต้องไลฟ์สดต้องทำคอนเทนต์มักจะมีข้ออ้างตลอดเวลาก็คือขี้เกียจทำนั่นแหละครับเอาแบบง่ายๆไม่ต้องทำคลิปได้ไหมเอาแบบว่าไปดึงสินค้าคนอื่นเข้ามาแล้วมีคนมาซื้อเลยแบบนี้ไม่ได้เหรอหรือเอาแบบว่าไม่ต้องไลฟ์สดได้ไหมอะคะไม่มีเวลาเลยอะค่ะขี้เกียจทำมาค่ะแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าคุณไม่ทำคลิปคุณไม่ทำคอนเทนต์คุณไม่ไลฟ์สดยังไงคุณก็ขายจากนายหน้า TikTok ไม่ได้แน่นอนเพราะการเป็นนายหน้า TikTok มันมีรายได้จากการทำคลิปทำคอนเทนต์หรือไลฟ์สดขายนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจนะครับคุณไม่ต้องมาทำนายหน้า TikTok หรอกครับทำไปก็เสียเวลาคุณเปล่าๆกลับไปทำงานแบบเดิมของคุณจะดีกว่าครับและคนประเภทที่สองนะครับคือมีเงื่อนไขในการลงมือทำอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆคือมีข้ออ้างนะครับไม่อยากออกหน้ากล้องพูดไม่เก่งอายกล้องเขินกล้องของพวกนี้นะครับทุกคนมีข้อจำกัดทั้งนั้นแหละครับแต่แต่แต่อย่าเอาข้อจำกัดพวกนี้มาเป็นข้ออ้างว่าตัวเองทำไม่ได้คนหลายคนนะครับเริ่มต้นมีข้อจำกัดด้วยกันทุกคนแหละครับแต่เขาไม่เคยเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นข้ออ้างในการที่จะมาบอกว่าตัวเองทำไม่ได้เพราะอะไรนะครับกลับวิธีคิดสมัยนะครับจงคิดว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยพี่ทำงานประจำไม่มีเวลาทำคลิปติดตะกร้าหรอกไม่มีเวลาทำนายหน้า TikTok หรอกแล้วก็บอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปมีเวลาทำได้ยังไงครับในขณะเดียวกันนะครับอีกคนนึงนะครับเจอปัญหาแบบเดียวกันเลยครับแต่มองกลับกันครับว่าเฮ้ยเราทำงานประจำเราไม่มีเวลาแล้วเราจะเจียดเวลาในส่วนไหนของวันเอามาทำคอนเทนต์ติดตะกร้าเป็นนายหน้า TikTok ได้อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนได้ไหมสักครึ่งชั่วโมงก่อนนอนหรือตอนเช้าตื่นให้ไวขึ้นสักครึ่งชั่วโมงเอามาอัดคลิปอย่างน้อยๆก็ได้คลิปหรือสองคลิปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่ามีเงื่อนไขในการลงมือทำแล้วคุณจะสำเร็จจากการเป็นนายหน้า TikTok และคนประเภทที่สามเลยนะครับก็คือคนที่ไม่สม่ำเสมอแรงต้นแต่แผ่วปลายอันนี้นะครับเยอะมากๆเรียกว่าจะเป็นเงื่อนไขเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ครับช่วงแรกๆมีไฟลงมือทำโฟกัสนะครับทำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มหมดไฟนะครับจิตเริ่มตกทำคลิปไม่มีคนดูไลฟ์สดไม่มีคนดูนะครับทำน้อยแต่คาดหวังผลลัพธ์มากพอคาดหวังผลลัพธ์มากพอผลลัพธ์ไม่ได้เป็นดังหวังก็เริ่มหมดไฟแล้วก็เลิกทำในที่สุดอันนี้โค้ชบีบอกเลยนะครับเยอะที่สุดในบรรดาทั้งสามอย่างเลยเพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยมันเป็นธรรมดาทุกคนมันต้องเจออยู่แล้วครับไอ้ประเภททำคลิปแล้วไม่มีคนดูข้อสำคัญคืออย่าแรงต้นแล้วแผ่วปลายจงโฟกัสที่ความสม่ำเสมอในการลงมือทำช่วงแรกๆอย่าไปโฟกัสผลลัพธ์มันอย่าไปโฟกัสว่าทำแล้วมันจะมียอดวิวยอดขายแบบนั้นช่วงแรกๆคุณไม่มียอดวิวคุณไม่มียอดขายแล้วครับเป็นอย่างเงี้ยทุกคนให้โฟกัสที่ว่าจะทำคลิปลงวันละหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปก็ว่าไปแล้วทำตามจำนวนที่ตัวเอง commitment เอาไว้แบบนี้แหละครับมันถึงจะสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับเอาสามข้อไปนะครับแล้วกลับไปเช็คดูว่าตัวเองเป็นข้อใดข้อหนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับตัดอันนั้นซะแล้วลงมือทำคุณจะมีรายได้หลักแสนจากนายหน้า TikTok แน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์